สวัสดีครับ คลิปนี้เป็น Deck Profile Royal Paladin นะฮะ หลังจาก Banlist ที่เพิ่งออกมาใหม่เนาะตัว Blaster Javelin ไม่สามารถใส่ในกองเดียวกับหมาชมพูได้นะฮะ เป็นปัญหาอย่างมากทำให้ Royal Paladin Blaster เนี่ยนะครับขาดตัว search หมาชมพูทำให้ deck มันช้าลง เพราะเนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยมีตัว search หมาชมพูปุ๊บ มันก็จะทำให้ Blaster Blade เนี่ยตีรุนแรงขึ้นทำให้เกมการบุกของ deck เนี่ยค่อนข้างรุนแรงมากนะครับ แต่ว่าพอมันใส่ไม่ได้ปุ๊บ มันจะเลือกเป็นใส่หมาชมพูแทนใช่ไหม มันก็เลยทำให้เราเนี่ยอาจจะหาหมาชมพูได้ยากกว่าเดิมนะครับ จากที่ Blaster Javelin เนี่ยมันแค่เสียมือ แต่มันไม่ต้องเสีย blast เสีย soul มันได้ soul ฟรีด้วย เพื่อที่จะ search หมาชมพู หรือว่าตัวหงาย dam ออกมาเล่นได้ทำให้ deck มันค่อนข้างแรงใช่ไหมล่ะ พอตัวนั้นมันโดนไปปุ๊บทำให้ตัว deck เนี่ยค่อนข้างช้าลงหน่อยนะครับ เราก็จะไม่ได้บุกหนักเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะฮะ ก็มาจัดใหม่อีกทีหนึ่งว่าเราเปลี่ยนอะไรไปบ้างแทนตัวจาวาลิน แล้วก็เปลี่ยนวิธีการเล่นเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เรามาดูกันที่เกรด3ก่อนนะครับ ว่าเกรด3ใน deck นี้มีอะไรบ้างนะฮะใบแรกเป็น Unfade Early 4ใบ Unfade Early เนี่ยบอกว่า ลงสนามในช่อง vanguard counter blast 1 call Blaster Blade จากมือหรือจาก soul ก็ได้ลงมาในช่อง rear guard จากนั้นมันจะได้จั่วหนึ่งแล้วการ์ดที่ลงบวกหมื่นหมายความว่าเป็นตัว spam Blaster Blade ออกมาได้ สิ่งที่ดีที่สุดคือ ride Blaster Blade ในเกรด2แล้วก็ ride อันเฟดมาในเกรด3แล้วก็ใช้ skill counter blast โดดลงมา มันจะได้เพื่อนฟรีได้มือฟรี แล้วก็ปั๊มให้ Blaster Blade ได้ ก็ถือว่าเป็นเกรด3ที่ค่อนข้างดีใบหนึ่งแล้วก็มีตัวของ force เนาะ ride ลงก็ปั๊ม force deck นี้ก็ยิ่ง force เยอะยัด Blaster Blade Blaster Blade มันก็ยิ่งจะตีแรงนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็เป็นริว1ใบนะครับริวบอกว่าเมื่อลง van ลง rear เก็บ Blaster Blade ใน drop เข้าใต้กองได้ ถ้าทำก็สามารถบวก 5,000 ได้เนาะทีแล้วบอกว่าถ้าไปเป็นอันเฟดหรือ Blaster นะครับ มันจะสามารถ intercept ได้ แล้วก็ชิวมันจะบวก 5,000 นั่นเองนะฮะริวใส่ใบหนึ่ง แล้วก็เป็นตัวของอันเฟดในชุด VBT01 เนี่ย อีก 1 ใบ King of Night อันเฟดนั่นแหละนะครับ มันบอกว่าสามารถ counter blast 1 search Blaster Blade ลงมาได้แล้วบวก 5,000 แล้วถ้ามันมี Blaster Blade อยู่เนี่ย มันจะบวกหมื่นตลอดทั้ง turn นะฮะ ก็เป็นใบที่เอาไว้เล่นได้ แต่ส่วนใหญ่จะใช้เป็น Early มากกว่า เพราะว่า deck นี้เป็น deck stride เนาะ แล้วประเด็นคือตัวนี้มันใช้ก่อน stride ได้ แต่ว่าคนนี้มันต้องใช้ระหว่าง main phase ไง skill ของมันนะดังนั้นเนี่ย ถ้าเราจะ stride เราก็ไม่มีโอกาสจะได้ใช้ คือตัวเนี้ยนำมาใช้แค่ช่วงต้นเกมในช่วงที่เรายังไม่ stride หมายความว่าฝ่ายตรงข้ามยังไม่ขึ้นเกรด3เรายัง stride ไม่ได้เราก็เล่นคนนี้เพื่อแห่ไปได้ มันจะตีแรงต้นเกมได้นะครับ ส่วนช่วง stride เราก็จะเล่นเป็นตัวอันเฟสนั่นแหละนะฮะ ride ปั๊ม force อะไรเงี้ยแล้วโดดเพื่อนลงมาได้ประมาณนี้เนาะ เกรด3จะใส่ทั้งหมด7ใบนะครับต่อมาเกรด2 Blaster Blade ใส่มา4ใบนะฮะ Blaster Blade เนี่ยมันบอกว่าถ้ามี rear 4ใบบวกคีนะฮะแต่เทคต้องอยู่ vanguard เทคเนี้ยไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็จะ ride Blaster Blade นะฮะเพราะว่ามันเอาอันเฟดโดดลงมาได้ไง ดังนั้นเนี่ยมันไม่ต้องเสียดายมาก แล้วก็เทคล่างบอกว่าลงสนามช่อง van ช่อง rear counter blast 1 soul blast 1แล้วก็เลือก retire rear guard แถวหน้าของคู่แข่งได้เนาะเพื่อมายิงตัวสำคัญคู่แข่งบางตัวมีตัวขี้โกงอะไรเงี้ยแล้วเขาลงทอมมายิงทิ้งเลยนะครับประมาณนั้นก็เผื่อที่ใช้ได้ คือหลักๆอ่ะมันชื่อ Blaster Blade แล้วทาง deck เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ support ตัวมันเยอะมาก ตัวที่เล่นกับตัวมันค่อนข้างเยอะนะฮะเทคอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ว่าชื่อมันทำให้ตัวมันเก่งนะครับใส่4ใบเนาะแล้วก็ริวอีก4ใบ ริวมันบอกว่าเมื่อมันโดน boost ด้วยบาร์เกาหรือฟอร์เกาเนี่ย มันจะบวก 3,000 ได้ แล้วก็ได้เทคเมื่อตีเสร็จ counter blast 1เอาตัวมันเข้า soul call เกรด2ที่เป็น Blaster ลงมา 1 ใบ ลงมาในช่อง rear guard ได้ แล้วการน่าจะบวก 3,000 ซึ่งเมื่อก่อนมันเอามาโดดบัตเตอร์จาวลิน แล้วก็โดดหมาชมพูมาได้ หมายความว่าถ้าหมาชมพูเนี่ยมันวิ่งกลับไปหมดปุ๊บ แล้วเอาตัวริวเนี่ย ตีไปโดดบัตเตอร์จาวลินโดดลงมาเนี่ย มันจะทำให้สแปมหมาชมพูลงมาใหม่ได้ หรือเราไม่มีหมาชมพูนะครับ แล้วเราต้องการจะหาบัตเตอร์จาวลินเพื่อมา search หมาชมพู ตัวริวเนี่ยมันก็จะเป็นตัว search บัตเตอร์จาวลินได้อีกต่อหนึ่ง แล้วมันทำให้ปั๊ม wave ได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันตีไปปุ๊บบัตเตอร์จาวลินลงมาแล้วก็ตีซ้ำต่อได้ประมาณนี้นะครับ มันเลยค่อนข้างที่จะดีมาก ตอนนี้คือบัตเตอร์จาวลินไม่มีแล้วก็ search ได้แค่บัสเตอร์เบดแล้วตอนนี้ ซึ่งก็ยังใส่อยู่นะ เพราะตัวมันปั๊ม wave ได้ แล้วก็ตอนบัตเตอร์เบดลงมา มันจะบวกให้บัตเตอร์เบดได้ด้วย มันจะเป็น13อะไรเงี้ย ตี vanguard เข้านั่นเองนะฮะ แล้วก็สามารถนำมาเล่นต้นเกมได้อีก ก็ถือว่ายังเก่งอยู่นะ เราก็เลยใส่มานะครับ ตามนี้นะฮะดิว แล้วก็จะเป็นทัมเปเตอร์2ใบนะครับทัมเป็ดบอกว่าเมื่อลง rear นะครับ van เป็น Blaster หรืออันเฟส counter blast 1นะครับ แล้วก็สามารถ search ใครก็ได้ลงมานะฮะ แล้วก็บวก 3,000 ได้ เอามา search หมาชมพู search ใครก็ได้นะครับ เรียกลงมาได้เลย ถือว่าดีมากนะฮะ เอามาแทนบัตเตอร์จาวลินแหละนะฮะ แล้วก็จะเป็นคนนี้2ใบ คนนี้ผมใส่ไว้เพราะว่ามันได้หงาย dam เนาะ มันบอกว่าลงจากมือหงาย dam soul charge บวก 3,000 แค่นั้นแหละง่ายๆนะครับ คือจริงๆเอาไปใส่โบโบก็ได้นะ แต่ความจริงคือโบโบมันเจ็บ dam ตัวเองอะแล้วยิ่งเรามี dam เยอะ มันใช้โบโบเจ็บไม่ได้แล้วนะฮะ คือ deck มันไม่ได้เร็วขนาดที่เราต้องจ้วง dam ตัวเองแล้วตีปิดตอนนั้นเลยก็ได้ stride แรกคือตีโป้งหนึ่งตายเลยอะไรเงี้ย มันก็ยังไม่ใช่แล้วไง ดังนั้นเนี่ยเกมเนี้ยมันมีโอกาสที่จะเล่นไปถึงกลางเกมได้ ดังนั้นเนี่ยโบโบเนี่ยมันอาจจะใช้ได้แค่ต้นเกมนะครับ แล้วก็มันเพิ่ม dam เราฟรีด้วยนั่นแหละ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเรามี4 dam เราก็เล่นโบโบไม่ได้แล้วไง ดังนั้นเนี่ยเราก็เอาตัวนี้มาแทน เพราะตัวนี้มันใช้ได้ตลอด แล้วมันจะไม่ได้ dam คือมันไม่เป็นภาระนั่นแหละนะฮะ แล้วก็จะเป็นทาน่า1ใบ ทาน่าเนี่ยโดลิสติกเหลือ2ใบก็ผมใส่1ใบอยู่แล้วนะครับ มันบอกว่าลง rear guard ถ้า van เป็นเกรด3ขึ้นไปเนี่ย มันจะเอาอันเฟสจากกองเนี่ยโดดมา ride ได้นะครับ แล้วก็การที่ลงจะบวก 5,000 ความเก่งคือมันจะปั๊ม force ได้ใบหนึ่งแหละ ก็ตามนั้นแหละนะครับ แล้วก็ยัดบัตเตอร์เบดบัตเตอร์เบดก็จะตีแรง นั่นเองนะฮะเกรด2ใส่เท่านี้นะครับ ต่อมาเป็นเกรด1นะ เกรด1ผมจะใส่เป็น ตัว PG เนี่ย เป็น PG โซบัส2ใบ แล้วก็ PG อะไรก็ได้ ที่มันไม่ได้บอกว่าลงจากมือนะครับ ให้มันเขียนแค่ว่าลงในสนามพอนะฮะ เพราะว่าเราจะเอามาใช้กับตัวจีการ์ดมารอนเนาะ เนี่ย คนนี้ จีการ์ดมารอนเนี่ย มันสามารถโดดเพื่อนจากกองลงมาการ์ดได้ ถ้าการ์ดคนนี้จากกองก็ เอามาเป็น PG ได้ง่ายๆนะครับ ปาจีการ์ดก็ทิ้งมือแล้วก็เป็น PG ได้ตามนี้เนาะใบนี้ก็ไม่ต้องเสียมือนะครับ ก็ใส่ครึ่งๆไว้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็บัคเกา2ใบ บัคเกาเนี่ยมันเอามาเล่นกับริวได้นะครับ แล้วก็เผื่อเล่นต้นเกมก็ได้ แต่ความจริงไม่ค่อยได้ใช้แล้วตอนนี้นะฮะ ความจริงก็เอามาต่อกับริว แล้วริวยัสโซกดเทคนั่นเอง แล้วก็มารอนใหม่นะฮะ2ใบ มารอนใหม่บอกว่าเมื่อ rear ใบอื่นลงมาในคอลัมน์เดียวกับมัน counter blast 1จั่วได้แล้วบวก3,000คือข้อดีของมันคือฟาร์มมือให้เราได้นิดหน่อย คือบัสเตอร์ deck มันมือค่อนข้างบางอยู่แล้วทำให้บางทีอ่ะเราต้องการของเล่นอะไรเงี้ยหรือว่าหามืออ่ะ เราก็ใช้ใบนี้ได้เหมือนกันนะครับแล้วมันก็กัดหมื่นยืน8,000เนี่ยถือว่าค่อนข้างเป็น stack ที่ดีนะครับเพราะมันเป็น unit ภาพวีเนาะโอเคแต่ว่าใส่ไป2ใบพอนะฮะ แล้วก็จะเป็นทิ้ง stride 3ใบเนาะทิ้ง stride บอกว่าก็ทิ้ง stride นั่นแหละ <laughs> เอามา stride ได้เพราะว่าเป็นการ์ดเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ life ปั๊ม force เนาะแล้วเราก็ทิ้ง stride จากพวกนี้เอานั่นเองนะฮะแล้วก็แพ็กเก่า2ใบแพ็กเก่าบอกว่าลงมาถอด soul 2ใบไง dam 2ได้แต่ว่ามันไม่ต้องใส่เยอะแล้วเพราะว่าตอนนี้บัตเตอร์จาวลินมันไม่มีแล้วแล้วก็ประเด็นคือตัวปั๊ม soul ก็ไม่ค่อยมีแล้วตอนนั้นเนี่ยใส่2ใบก็เต็มกลืนแล้วนะครับตามนี้ ต่อมาเกรดศูนย์ตัวเริ่มเลยคนนี้เลย คนนี้บอกว่า ถ้าไปเป็นอันฟิตหรือบัตเตอร์ counter blast 1เสียบ soul search ใครก็ได้ที่มีเกรด2ต่ำกว่าและไม่ใช่ตัวเองลงมา ง่ายๆเลยดังนั้นเนี่ยหมาชมพูก็ได้ทาน่าก็ได้บัสเตอร์เบดอะไรได้หมดเลยอยากได้อะไร search นะครับถือว่าเป็นใบที่ค่อนข้างเก่งและครอบคลุมมากๆนะฮะความจริงก็คือถ้าเราได้เริ่มก่อนอ่ะเรา turn นี้เรายังไม่ stride ใช่ไหมเรา counter blast 1เสียบ soul search ทาน่าลงมาปั๊ม force ได้มันก็จะเล่นอย่างนั้นแหละผมถ้าสมมติมีโอกาสผมก็จะเล่นอย่างนั้นตลอดนะครับแต่ว่าถ้าหากเราได้ stride หลังแล้วเราไม่มีโอกาสได้ใช้ทาน่าแล้วก็ search พวกหมาชมพู search แพ็กเก่าลงมาหงาย dam ยังได้เลยนะฮะดังนั้นนี่ก็ค่อนข้างดีนะเป็นตัวเริ่มที่ดีมากนะแล้วก็เป็นโฟกันเป็น trigger นะฮะ trigger ผมจะใส่เป็นโฟกันหมาชมพู4ใบเห็นบัตเตอร์เบดที่ไป rear guard ตีเสร็จตีใส่ van เสร็จนะ counter blast 1เอามันวิ่งกลับเข้ากองสับกองแล้วงัดบัตเตอร์เบดขึ้นมาข้อดีของมันคือทำ wave ให้บัตเตอร์เบดบัตเตอร์เบดตีแรงๆตีหลายๆคีตีเสร็จ counter blast 1เอามันวิ่งกลับแล้วมันไม่จำเป็นต้องใช้ได้แค่รอบเดียวถ้ามันยืนอยู่3ใบแล้วก็ยืนปั๊ม wave ให้บัตเตอร์เบดตามจำนวนตัวเองเนาะแล้วก็ counter blast นะแล้วประเด็นคือมันวิ่งกลับกองได้ด้วยนะฮะนำมาใช้ใหม่ได้นะครับแล้วยิ่งมันวิ่งกับกองเนี่ยเพิ่มโอกาส trigger ในกองด้วยนะทำให้มันเป็น trigger ที่เก่งมากนะใส่ไว้4ใบแน่นอนนะครับแล้วก็จะเป็นคีเอโพนา4ใบนะฮะแล้วก็คีใหม่อีก4ใบก็คือคีใหม่8หมาชมพู4นะฮะแล้วก็จะเป็นฮิวใหม่4ถ้าได้มันก็จะปั๊มให้บัตเตอร์เบดแรงๆนั่นเองประมาณนี้ trigger นะฮะเน้น cri นะครับแล้วก็ G Unit เป็น G Guard ก่อนเนาะผมจะใส่เป็นตัว ESO เนี่ย1ใบอีโซบอกว่า counter blast 1แล้วก็การ์ดบวก shield ตาม rear 5,000นะฮะ1ใบก็บวก5,000ได้ก็เผื่อบางทีมีบาร์ใช้แล้วก็ใช้อีโซก็ได้นะครับแต่ว่าใส่ไปใบเดียวเพราะ deck มันไม่ต้องใช้เยอะนะฮะ แล้วก็เป็นตัวนี้เป็น free slot นะใส่ใครก็ได้นะครับการ์ดทิ้งจั่วนะจะไปใส่เคดัมจะไปใส่ตัวมีเกียร์2บวก5,000ก็ได้นะฮะอันนี้ค่อนข้างฟรีนะฮะ แล้วก็หมาหนึ่งใบหมาบอกว่าเข้าช่องการ์ดหงาย G guard แล้วก็แถวหน้าบวก shield 10,000จบการต่อสู้ได้เผื่อบางทีเราอยากจะเอาแถวหน้าไปเสพอะไรเงี้ยมันก็บวก shield ให้แถวหน้าได้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เป็นมารอน2ใบ มารอนบอกว่าถอด soul เมื่อเข้าช่องการ์ดสามารถนำการ์ดเกรดหนึ่งขึ้นไปจากกองเนี่ยที่เป็นรอยัลพาลาดินลงมาการ์ดได้ ซึ่งเราก็เอา PG ที่บอกว่าลงสนามนั่นแหละ ลงมาการ์ดแล้วก็ทิ้งมือง่ายๆ นั่นเองด้วยผลของ PG เนาะใส่ G guard ได้5ใบนะครับ แล้วก็เป็นตัวของแกนสล็อต2ใบ มันบอกว่าเมื่อมันตีนะครับหงาย dam 1แล้วก็บวกได้แล้วถ้าใน G zone มีการ์ดหงายอยู่บวก cri ยิ่งได้เยอะมันก็ยิ่งมีโอกาสที่จะลุ้น trigger โยนให้บัตเตอร์เบดบัตเตอร์เบดเอาหมาชมพูวิ่งนะฮะลิงไม่ต้องกินเลยมากอีล่าบอกว่าถ้ามันหงายอยู่ใน G zone บัตเตอร์เบดใน turn เราจะได้ resist เอามากันกิฟฟอนง่ายๆนะครับทำให้ใน turn เราเนี่ยบัตเตอร์เบดมันจะไม่โดนยิงสกัดไว้อะไรเงี้ยนะฮะถือว่าเป็น G ที่ค่อนข้างเก่งนะแล้วเป็นสไตล์เปิดที่ดีมากๆนะฮะแล้วก็จะเป็นอันเฟดโฮลี่เซเบอร์4ใบนะครับมันบอกว่า counter blast 1หงายตัวเองทิ้งมือ1แล้วจิ้มบัตเตอร์เบดบวก3,000แล้วก็บัตเตอร์เบดได้รับ twin drive นั่นเองแค่นั้นแหละ ตี4ใบ แล้วก็เป็นอันไมนะครับ2ใบ อันไมบอกว่าเมื่อลงมาหงายตัวเอง มันจะได้รับ skill continue นะครับแถวหน้าจะบวก3,000จนจบ turn นะฮะแล้วเทคล่าบอกว่าถ้ามี G หงาย2ใบขึ้นไปเนี่ยมันจะ search เกียร์2ลงมา1ใบนะแล้วยืนยันบวก5,000 ได้เผื่อเราไม่มีอะไรเล่นอะไรเงี้ยไม่มีบาสเราก็เล่นไปปุ๊บมันก็จะได้เพื่อนฟรีแล้วแถวหน้าจะบวก3,000แล้วก็เป็นเกาโมเนี่ย1ใบ อันนี้ free slot เลย ผมใส่มาเล่นๆเฉยๆกันโม ความจริงจะไปใส่ใครก็ได้เนาะตามนี้นะ แล้วก็จะเป็น ตัว GV8 deck มันค่อนข้างที่จะยืดขึ้นนะ เพราะว่ามันไม่ได้เร็วเหมือนเมื่อก่อนแล้ว คือเมื่อก่อนมันเร็วจริงนะ แต่ว่าทำให้มือเราแบบน้อยมากนะครับ เพราะว่าจาวลินเนี่ยมันกินมือทุกๆ2ใบทำให้ deck แบบจบ turn มา 4-5 ใบเท่านั้นเองมือนะครับ ตอนนี้คือ deck มันค่อนข้างที่จะมือเยอะขึ้นนะ แล้วก็เกมมันค่อนข้างที่จะยืดขึ้นนิดหน่อยทำให้โอกาสที่จะใช้ GV8 คือมันเยอะขึ้น GV8 บอกว่า GV8 counter blast 1เมื่อตี vanguard นะครับ search rear โดดมาไม่เกิน 5 ใบ แล้วทุกใบบวก 3,000 แล้วตัวเองบวก1 cri แค่นั้นเองนะฮะ ตามนี้เนาะ แล้วก็อันติมาอีก1ใบ คืออันติมาเนี่ยมันบอกว่าลงมา counter blast 2แล้วก็เลือกการ์ดไว้4ใบ 2ใบโปะ top อีก2ใบเนี่ย call ลง rear guard ได้ ความเก่งของมันเลยคือมันเรียกหมาชมพูมาได้ แล้วมันสามารถแปะ trigger ใหม่ไว้บน top ได้2ใบ ดังนั้นเนี่ยถ้ามันได้เนี่ยทั้งบอร์ดมันจะบวก 20,000 2 cri แล้วสมมุติว่าเลนเนี้ยต่อกันอ่ะมันจะเป็น 40,000 ถ้าสมมติหมาชมพูต่อกันตีป้อง4บวก 40,000 48,000อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่ต้องต่อกันก็ได้หาหมาชมพูลงมา2ตัวใช่ไหมแล้วบัตเตอร์เบดมันจะบวก 20,000 2 cri ต่อกันคือมันแรงมากแล้วบัตเตอร์เบดมันจะวนได้มันจะลุกขึ้นมาตีได้เพราะว่ามัน search หมาชมพูลงมาได้ไงแล้วตัวเนี้ยมัน search ใครลงมาก็ได้มันไม่จำเป็นต้อง search หมาชมพูก็ได้ความจริงมีหมาชมพูปุ๊บเราก็ search แพ็กเกาลงมาถอดโซ่หงาย dam อะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะมันค่อนข้างที่จะเป็นท่าปิดที่ค่อนข้างดีเหมือนกันถ้าฝั่งข้ามมีมือน้อยอะไรเงี้ยแล้ว cost เราพร้อมเนี่ยถือว่าเป็นท่าปิดที่ค่อนข้างเก่งอีกตัวหนึ่งนะฮะก็แนะนำให้มีติดไว้เนาะ นี่ก็คือทั้งหมดของรอยัลแล้วเนาะเอาจริงก็วิธีเล่นมันไม่ค่อยต่างแบบเดิมเท่าไหร่เนาะเราก็ตัวเริ่มเนี่ยเล่นเป็นตัวเอลลอนนะครับแล้วก็ หาอะไรมา ride เกรด2เนี่ยแนะนำให้ ride เป็นตัว Blaster Blade นะครับ แล้วก็ เกรด3เนี่ยเล่นเป็น Early นะ Early counter blast 1ตัว Blaster Blade ออกมา แล้วก็บวก10,000จั่ว1จากนั้นมันจะได้ gift 1อ่ะจะได้ gift 1พอได้ gift ปุ๊บ อันเนี้ยเลนนี้30,000แล้วง่ายๆ เราก็ใช้ skill ตัวเริ่มเนาะอ่ะลืมตัวเริ่มมาด้วย skill ตัวเริ่ม counter blast 1ยัด soul เข้าไปนะครับ ถ้า turn นี้เรายังใส่ไม่ได้เราก็ลงทาน่าทาน่าก็ใช้ skill Superior call ลงมารอบนี้เราก็จะ call เป็นอันเฟกนะ เพราะว่ามันจะตีแรงต้นเกมได้ แล้วประเด็นคือเราต้องดูว่าฝ่ายตรงข้ามมันเป็น clan protect หรือว่าเป็น clan ที่มี PG เยอะไหม ถ้าฝ่ายตรงข้ามเป็น clan มี PG เยอะ เราสามารถกระจาย force ได้นะทำให้มันต้องการแรงสองข้างนะครับ ถ้าไปยัดอยู่เลนเดียวเนี่ยเขาปา PG คือจบไง ดังนั้นเนี่ยเราต้องกระจายพลัง แต่ว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ PG เยอะขนาดนั้นนะครับ เราก็ยัดไว้เลนเดียวก็ได้ให้มัน Blaster Blade มันตีขี้แตกเลยเดียวสี่ขี้โป้งเดียวตายเลยอะไรเงี้ย นะฮะ ก็ดูตามสถานการณ์ว่าเราจะยัดยังไงเนาะเดี๋ยวผมยัด Blaster Blade ละกันครับ ก็เลือกได้เนาะ แต่ส่วนใหญ่จะเลือกให้ rear เล่นไหนก็ได้นะฮะ ตอนนี้ Blaster Blade มัน40,000แล้วนะ ง่ายๆเลยตอนนี้ยังไม่รวม trigger นะครับจากนั้นง่ายกว่านั้นก็คือ หมาชมพูนะฮะ ยิ่งมีเรามี dam เยอะก็โปรยลงมานะครับ ถ้ามันขึ้นเนาะ ปกติก็จะขึ้นสักใบสองใบประมาณนี้แหละครับ แล้วก็เราอาจจะมีแพ็กเกาลงมาหงาย dam ได้นะฮะ อันนี้ผมไม่พูดเรื่อง damage แล้วกันนะลองไปคำนวณดูเองเนาะ อันนี้ก็ van เปิดนะครับ สมมติว่าได้เก่งมากก็จะได้อย่างนี้นะฮะ นี่คีย์ใหม่สองใบ เก่งมาก คือมันแล้วแต่ได้แหละนะครับ แต่ความจริงตอนนี้ก็แรงแล้ว ถ้าได้อย่างเงี้ยคือแบบชนะไปเลยนะครับ ตีแตกตั้งแต่ต้นเกมได้เลย ก็เอา Blaster Blade หมด Blaster Blade ตอนนี้มันจะบวกไป20,000แล้วก็บวกไป2 cri Blaster Blade มันก็จะบวกไป22,000 cri นะฮะแล้วอันนี้เลนตีไป ก็ดูว่าจะตียังไงนะฮะ ไม่ให้เขาตัด trig แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเขากัด Blaster Blade ได้น้อยลงนะ แล้วเขาต้องแบบตายด้วย Blaster Blade นะฮะ จากนั้น Blaster Blade เราก็ฟาดไปเลยนะครับ รอบแรกจะยังไม่ต้อง boost ก็ได้เพราะมันยังมีอีกรอบหนึ่งรอบสองค่อย boost อย่างนี้นะฮะ จากนั้น Blaster Blade อันนี้ตีใช่ไหมอันนี้40,000เพราะมันบวก10,000จากอันนี้ไง แล้วก็บวก20,000จาก force แล้วก็บวกอีก20,000จาก trigger ตอนนี้เป็น63,000 cri 63,000 cri ต้นเกม พระเจ้าฝั่งตรงข้ามเป็นเกรด2บ้าไปแล้ว คือต้องมี PG เยอะจริงๆอะแต่ว่า PG มันทิ้งมือมันจะรอดยังไง ผมยังคิดไม่ออกเลย ถ้าเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยเป็นผมผมก็ยอมแพ้ เจอในงานแข่งผมโปรยมือยอมแพ้เลยนะครับ ตีเสร็จ counter blast 1มาชมพูวิ่งกลับเข้ากองสับสับสับงัด Blaster Blade ขึ้นมารอบนี้ boost 64,000 3 cri ซ้ำอีกรอบหนึ่งตีเสร็จไม่พอ counter blast 1วิ่งกลับเข้าไป63,000 cri อีกรอบหนึ่งก็โอ้น่ากลัวนะน่ากลัวมากนะครับความจริงถ้ามีอย่างนี้ก็ชนะได้เลยนะ ความจริงก็ถ้าเจอสถานการณ์นี้ก็น่าจะชนะแล้วนะ แต่ว่ามันก็จะมีเทคนิคการกัก damage เนาะให้ Royal Blaster นะ เราก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งเนาะถ้าโดนกัก dam นะครับ อันนี้ก็พูดในเรื่องของ combo คร่าวๆกันก่อนเนาะจากนั้นใจแรกเราก็จะเล่นเป็นตัวแกรนสล็อตอันนี้ผมข้ามไปได้ไหม มันไม่มีอะไรเลย มันแล้วแต่มือจริงๆว่าเราจะมีอะไร ถ้ามีเรามีริวสมมติตัวนี้โดนตีตายใช่ไหม เรามีตัวของริวอะไรอย่างเงี้ย คือริวมันดีตรงที่ว่ามันเอาตัวเองกลับ แล้วมันโดด Blaster Blade ลงมาในช่อง force ใหม่ได้ทำให้ เราสามารถใช้ force ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันตามใจเลยว่าเรามีอะไรบ้างอะไม่ไง dam ก็เนี่ยตามใจ เดี๋ยวเราจะ trig ออก Blaster Blade ใช่ไหมตอนนั้นขั้นนี้เราเปิดก่อน อันนี้มันแรงมากแล้วนะสมมติ เอาใหม่ สมมติเรามีมาด้วยนะ เพื่อความสะใจนะ เพื่อความรุนแรง อันนี้ตี 16 36,000แล้วก็ตีเสร็จ counter blast 1เอาเข้า soul call Blaster Blade ลงมา call Blaster Blade ลงมานะครับ ตามนี้เนาะBlaster Blade จะบวก3,000อันนี้ก็33นะเลนนี้ง่ายๆ จากนั้นก็อาจจะเอา van ตีไปนะครับหงาย dam อะไรก็แล้วแต่เลยนะฮะได้อะไรก็ต่างๆก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าได้คีก็เอา Blaster Blade แล้วแต่สถานการณ์ผมก็ไม่รู้ไง บางทีเขามี4 dam แล้วอะไรอย่างเงี้ย เราได้คีแล้วเขาปล่อยรอบนี้เราก็คี van อะไรประมาณเนี้ยหรือครับ หรือว่าสมมติเขามี3 dam ใช่ไหมเราคี van พลังข้าง เพราะว่าถ้าเขาโดนปุ๊บเขาจะเป็น5 dam แล้วคราวนี้เรายังไงเราก็ต้องการ์ดแต่ว่าถ้าเราออก Blaster Blade หมดมันจะเป็น4 dam แล้วเลนเนี้ยสมมติเขาการ์ดได้อะเขาก็จะโดนแค่4 dam จบ turn มาเขาก็จะมี dam แค่4 dam นะฮะ แต่ว่าถ้าเราคี van พลังข้าง ข้างนี้ยังไงก็ต้องการ์ดถ้าไม่การ์ดก็ตาย แล้วจบ turn เนี่ยมันจะเป็น5 dam นั่นเองเนาะ อันนี้ก็ลองไปคำนวณดูนะครับว่ามันควรจะเป็นยังไงอ่ะสมมติเราได้โมมากคีอันนี้ก็ตามที่ได้นั่นแหละนะครับ4ได้ถ้ามันได้ออกบวก40,000เนี่ยบวก4คีอะไรเงี้ยมันก็จะเวอร์เกินไปนะ นั่นแหละนะครับสมมติบวก44,000 4คีนะ Blaster Blade เลนนี้จะ73,000 4 cri เอ้ย73,000 5 cri ตีเสร็จ counter blast วิ่งกลับ73,000 5 cri 73,000 5 cri โอ้ ตายพอดีนะครับ อันนี้ก็ตีไปประมาณนี้แหละนะความจริงของมันไม่ได้ขึ้นอย่างนี้หรอกนะครับในเกมจริง หรือถ้าขึ้นอย่างนี้ก็ขี้โกงนะครับขี้โกงแต่มันก็ขึ้นได้แหละมันก็ขึ้นได้จริงๆแหละแต่ถ้าขึ้นอย่างนี้ก็ deck มันจะเก่งมากนะฮะประมาณนี้แหละในเกมจริงก็จะประมาณนี้แต่อาจจะไม่ได้โม้ประมาณนี้หรือว่าหมาชมพูอาจจะไม่ได้ขึ้นเยอะขนาดนี้ คือด้วยความที่จาวารีมันโดนไปอ่ะหมาชมพูมันอาจจะไม่ได้ลงมาทุก turn เยอะขนาดนี้ บาง turn มันอาจจะไม่มีหมาชมพู แล้วก็ต้องหาอะไรแบบว่าลงไปเรียกเอา อย่างเช่นหมาชมพูไม่ออกมาแล้วก็เอาทำเป็ดไปเป่าหน้าบ้านมันให้มันวิ่งออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ turn ต่อมานะครับ เราก็อาจจะเล่นเป็นแกนสล็อตใหม่ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเล่นเป็น Holy Save ก็ได้เนาะตามใจนะ ถ้า Holy Save มันจะเหมือนได้5 ได้เนาะยิ่งเราเป็นคนโมโมอะไรอย่างเงี้ยได้ปุ๊บออก trig หมดอะไรเงี้ยก็ออก Blaster Blade หมดประมาณเนี้ยยิ่ง Blaster Blade มันตีแรงมันก็จะยิ่งเก่งนะครับ ส่วนอัลติมาอะไรเงี้ยสมมติผมนำให้ดูนะเขาจะว่า2ลงมาปุ๊บแล้วมันจะเรียกมาจะบวกอย่างเงี้ยแล้วก็เรียง trigger หมื่นไว้2ใบนะบน top จากนั้นก็เอาตัวมันตีง่ายๆเหมือนเดิมนะครับได้บวก all board บวก all board อีกใบก็สมมติไม่มีอะไรผมไม่นับแล้วกันนะฮะมันก็จะบวก20,000 all board อันเนี้ยเลนตีนี้ตีไป14อันนี้ต่อกัน40,000 54,000 3 cri นะครับ อันนี้ตีอาจจะยังไม่ต้อง boost 30,000 53,000 3 cri ตีเสร็จอันนี้วิ่งกลับ50,000บวก4,000 54,000บวกอีก20,000 74,000 3 cri นะครับ แล้วตีไป54,000 3 cri ประมาณเนี้ยนะฮะ ประมาณนี้ นะฮะ50,000 3 cri สิ ก็วิธีเล่นอัลติมาก็ ค่อนข้างที่จะ ง่ายครับพอสมควรแล้วก็เก่งนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ มันเล่นคล้ายๆเดิมหมดนะ G Unit ใบไหนก็เล่นคล้ายๆเดิม คือวิธีการเล่นของ deck มันค่อนข้างง่ายนะครับ ก็แค่ปั๊มบวก Blaster Blade ตี แล้วก็หมาชมพูวิ่งแค่นั้นเอง มันไม่ได้เปลี่ยนวิธีเล่นอะไรมากนะครับ จากจาวลินโดน หรือจาวลินไม่โดนก็เล่นเหมือนเดิมแค่ว่า deck มันจะเก่งขึ้นหรือว่า drop ลงนิดหน่อยก็แค่นั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้กับ Deck Profile Blaster ใหม่นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ
世界の終わりだって時計が止まるその前に、心にきらめいた君と見た未来、希望や憧れを映し出して手を伸ばすよ。